ดูสิเอาละครับน้ำเริ่มเดือด ใส่พริกแกงก่อนพริกแกงเผ็ด ละลายพริกแกงในน้ำน้ำเดือดก่อน ครับละลายพริกแกงในน้ำเดือดเรียบร้อย นี่เป็นน้ำน้ำแกงแล้วก็นี่เลย ใส่ปลาเลยครับ ปลาทรายขาว ปลาทรายนี่ปลาทรายขาว ก็ เดี๋ยวรอ รอเดือดสักพักหนึ่ง นี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือด พักหนึ่ง ไม่ต้องไปคนอะไรเลยนะครับปล่อยเขา ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ นี่น้ำเดือดแล้วปลาก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วครับก็นี่เลย ปรุงเลยครับน้ำปลา ผงปรุงรส รสไก่ ซอสปรุงรสนิดนึง โอเคครับ ครับเริ่มเดือดปลาก็สุกแล้วครับเดี๋ยวเราชิมน้ำแกงได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็ แล้วก็ใส่ผักเลยครับ มีมะเขือ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ใส่ไปก่อน เอาแล้วมะเขือกับข้าวโพดอ่อนเริ่มสุกแล้วครับ ตามด้วยนี่เลย กระชาย พริกสด ใบกะเพรา แล้วก็พริกไทยอ่อน ใส่ไปเลยครับเพิ่มความหอมและรสชาติร้อนแรง อ่าเสร็จแล้วครับ แกงป่าปลาทราย โอ้โหนี่เนื้อปลา ร้อนๆ หอมสมุนไพร บำรุงร่างกายด้วยสมุนไพร เสร็จแล้วครับแกงป่าปลาทราย